ถ้าคุณมีเงินเดือนอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 นะฮะ และคุณอยากได้ Fortuner สักคันหนึ่งคุณจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องไปเอารถที่มันปีเก่ามากๆ ไปเอาตัวหน้ายักษ์ที่เป็นปี 08 09 เอามาก็เอาแต่ซ่อมครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ที่แค่กู้ร่วมกันครับ2คนผัวเมีย นะฮะระหว่าง 17,000 กับ 18,000 ก็ได้ 35,000
บอยออโต้กรุ๊ป
นี้ผ่อนคร่าวๆ 14,000 บาทครับ และดอกเบี้ยถูกมากๆด้วย ผมต้องบอกก่อนว่า วันนี้บอยอยากจะบอกว่าคันนี้ รถสวยไมล์แค่ 40,000 เป็นตัว V ท็อปสุดครับ มารู้จักกันครับ ลุยครับเพื่อนๆ Toyota Fortuner ครับ 2.4V นะ Navy นะครับ คันนี้ปี 19 ได้ปี 20เลยนะจ๊ะตัวเอง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 โล ไฟหน้าครับ โปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วเป็น bi-beam แบบนี้นะฮะ LED มาพร้อม ไฟตัดหมอกมาให้สวยๆแบบนี้ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวรถคันนี้นะฮะ ข้างหน้าเนี่ยน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝั่งแก้มซ้ายสวยๆแบบนี้นะฮะพี่ดูคันนี้ดู นี่ดูตัว L ชัดๆนี่เห็นไหมดูลูกศรนี่ฮะดูมาสวยๆแบบนี้เลยนี่ลูกศรชัดๆนะตัว R นะครับเห็นไหมไปครับเรามาดูต่อลูกกลมคลิกแบบนี้นะจ๊ะดูครับน็อตเดิมๆดูซีลหน้าครับซีลหน้าจะสวยๆแบบนี้ซีลฝากระโปรงสติ๊กเกอร์อยู่ครบ มาดูเครื่องฝั่งนี้จ้ะนี่ เครื่องดูครับเพื่อนๆดูเครื่องแห้งๆไม่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะโอเคเราพามาดูต่อครับ หลังจากที่ดูข้างหน้าของตัวรถไปแล้ว เราก็จะพามาดูในส่วนของตัว body อื่นบ้าง ตัวรถคันนี้นะครับ ตัวแม็กคันนี้นะครับ รัดมาด้วยขอบ 18 นะครับ แล้วก็ยางนะครับ ปี 19 แต่คันนี้เดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางให้นะโอเคแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อนออกเปลี่ยนให้พี่บอกมาเลย กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวรถมือจับเป็นโครเมียมมี keyless ให้เรียบร้อยแบบนี้ ในส่วนของตัวเบาะนะฮะเบาะเนี่ยปรับขึ้นสูงต่ำสำหรับผู้หญิงได้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะขี่ไม่ได้นะ ตัวนี้ปรับได้แบบทั้งขึ้น และข้างหน้าข้างหลังได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับเดินห้างมาตรงนี้ได้ด้วย นะตัวนี้เป็นประตูหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะมีในส่วนของตัว Push Start Smart Entry ให้เรียบร้อยนะฮะเลขไมล์ที่ 45,000 โล หน้าจอ DVD Air Digital เป็นเกียร์ออโต้ภายในเบาะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ พี่ดูปีกเบาะครับ นี่คือความสวยของรถที่เขาใช้งานมาน้อยมากๆนะฮะนี่ฮะในส่วนของการนั่งหลังนะฮะนี่ดูเบาะฮะเบาะสะอาดสะอาดสวยๆแบบนี้ มีที่ชาร์จแบตไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้นะฮะ โอเค แต่ยังไม่มีแอร์หลังนะจ๊ะตัวเองเรามาดูต่อ คันนี้มัน7ที่นั่งก็จริง แต่ข้างหลังเนี่ยถ้าจะนั่งได้ก็อยากให้เป็นเด็กเล็กหน่อย จะมาตัวอย่างผมไปนั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัด น่าจะต้องนั่งแถว2มากกว่านะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ ลูกค้าเขามีติดในส่วนตัว scuff plate มาให้เรียบร้อย ติดพวกนี้เพราะว่ากันเวลายกของขึ้นยกของลงมันจะเป็นรอยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะฮะจะเบาะพับได้ที่เป็นพับแนวตั้งได้เป็นแนวขวางแบบนี้ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเก็บของให้แนวสูงขึ้นได้นะฮะหรือจะสามารถจะทำให้เป็นแนวเรียบก็ได้ แล้วก็ทำให้เป็นแนวกว้างก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้า คันนี้นะครับจะมีไขฝาท้ายมานิดนึงนะครับมีตรงนี้ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ นะครับ ก็จะมีซีลฝาท้ายนิดนึงนะฮะมีแตะตูดมานิดนึงมาบอกแบบนี้แล้วกันนะครับ แต่ตัวโครงสร้างเดิมหมดเลยนะฮะมีกระแทกฝาตรงนี้มานิดนึงนะเราไปต่อเลยนะฮะเราต้องบอกแบบนี้ฮะเราขายความจริงครับบอกความจริงตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.4 150 แรงม้านะครับรถคันนี้เข้าศูนย์นะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลขไมล์ของเราเรารับประกันให้อยู่แล้ว คันนี้ครับปี 19.20 939,000 บาท ผ่อนต่อเดือนเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจรถคันนี้ทักมาครับบอยออโต้กรุ๊ปรามคำแหง และบอยอยากจะบอกอย่างหนึ่งครับ รถของเรามีผ่านการตรวจ inspection ให้นะครับ และเราขายความจริงครับ ท่านไม่ต้องกลัว ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้รถดีๆ มีรับประกันบอยออโต้กรุ๊ปครับ บ๊ายบาย
บอย ออโต้กรุ๊ป